อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
คุณผู้ชมเจ้าช่วงนี้มีหลายโรคหลายภัยที่จะต้องเอามาเตือนกันนะเจ้าหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของโรคฝีดาษวานรก็ว่าฝีดาษลิง ถึงแม้ว่าในพื้นที่ภาคเหนือบ้านเฮาจะยังบ่มีการแพร่ระบาด แต่คุณผู้ชมบ่ดีลืมนะเจ้าว่าในประเทศไทยมีการแพร่ระบาดแล้ว โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานคร เพราะฉะนั้นวันนี้เจ้าเราจะได้มาอุ้มมาจากัน มาย้ำเตือนปีน้องประชาชนแห่งรอบหนึ่งถึงการเฝ้าระวังตัวเก่า แล้วก็ควรจะปฏิบัติตัวเก่าจะได้เพื่อบ่ฮื้อเข้าไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยงของการแพร่ระบาดของโรคฝีดาษวานรเนี่ยนะเจ้า วันนี้หนึ่งทันตีจะมาอุ้มมาจาในรายการของเราต้อนรับกันก่อนตอนนั้นของดรทรงยศคำชัยหัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่อู้จากกับเฮาผ่านระบบซูมหัวหน้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
หัวหน้าเจ้าอู้ถูกต้องก็เจ้าว่าตอนนี้ในปื้นตีภาคเหนือบ้านเฮายังบะปะการแพร่ระบาดของโรคนี่เจ้า
ก็แม่นละครับ ตอนนี้บ้านเราอ่ายังปลอดภัยอยู่แต่ก็จะไว้วางใจไปได้นะครับ
เจ้า
เพราะว่าเชียงใหม่ของเราก็จะเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาบ่อยเหมือนกันนะครับ
เจ้า
แล้วก็มีนอกจากนี้ยังมีสายการบินที่เป็นสายตรงตัวนะครับแล้วก็ก็เตอที่จากอดีตที่ผ่านมาถ้ามีโรคอย่างระบาดก็เชียงใหม่ก็จะบ่ค่อยรอดสักเตื้อครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเฝ้าระวังกันอย่างเต็มที่ครับ
<laughs> เจ้าอย่างที่หัวหน้าบอกว่าบ้านเฮาเป็นเป็นจังหวัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหญ่ๆตัวเพราะฉะนั้นก็มีสายการบินจากต่างประเทศจากพื้นที่ที่มันมีการแพร่ระบาดตอนนี้เข้ามาบ้านเฮาตัวแต่ว่าโดยรวมแล้วในพื้นที่ประเทศไทยบ้านเฮาตอนนี้หันบอกว่าระบาดในกรุงเทพมหานครนะเจ้าหัวหน้าเจ้า
ครับใจครับ
เจ้าสัดส่วนการระบาดตอนนี้นี่นักน้อยบอกได้บ่ฮู้เจ้า
ครับในในการระบาดนะครับจากข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขนะครับจากกรมควบคุมโรคถ้าเป็นในระดับทั่วโลกเนี่ยนะครับตอนนี้มีผู้ป่วยที่เป็นฮ้องว่าผู้ป่วยยืนยันนะครับ
เจ้า
แปดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่
อืม
รายนี่เป็นสะสมนะครับแล้วก็เสียชีวิตหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า
เจ้า
รายนะครับแล้วก็มีประเทศที่พบผู้ติดเชื้อในส่วนของภาษาอังกฤษเปิ้นเปลี่ยนใช้คำว่า Mpox นะครับเป็นโรค Mpox นะครับเฮาบ่ใช้คำว่า
เจ้า
Monkeypox แล้วนะครับแต่ว่าประเทศไทยยังไม่ได้เปลี่ยนเตื้อเฮาก็ยังใช้ฝีดาษวานรอยู่นะครับ
อืม
ก็มีประเทศที่พบผู้ติดเชื้อ Mpox ไปแล้วนะครับหนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสอง ประเทศด้วยกันนะครับโดยส่วนใหญ่จะอยู่ในแถบยุโรปกับอเมริกานะครับทีนี้ถ้าอู้ถึงว่าในในประเทศไทยของเราก็ตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขได้
เจ้า
ยืนยัน จำนวนผู้ติดเชื้อนะครับ ข้อมูลอัปเดตถึงตะวานะครับ ก็คือมีผู้ติดเชื้อแล้ว
เจ้า
หนึ่งร้อยสิบเก้า รายที่เป็นผู้ป่วยยืนยันนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นข้อมูลสะสมนะครับ
เจ้า
ตั้งแต่ต้นปีมาเนาะ แล้วก็โดยมีชาวต่างที่เป็นชาวต่างชาติชาวลาย แล้วก็ชาวไทยเนี่ย
อืม
นักถึง เก้าสิบแปด รายนะครับ
เจ้า
และโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชายนะครับ ก็พบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ราย และผู้หญิง เก้า รายด้วยกันครับ
อ่า เพราะฉะนั้น
แล้วก็
อืม ถ้าดู ถ้าดูสัดส่วนการติดเชื้อเนี่ย จะเห็นได้ว่าปัจจัยเนี่ยหนักกว่าแม่หญิงเนาะเจ้าหัวหน้าเจ้า
ครับผมใช่ครับ
อืม เป็น เป็นเพราะอะหยังก็จะมีข้อมูลก็เจ้าว่าเป็นอย่างถึง ถึงมีการแพร่ระบาดในกลุ่มปัจจัยหนักกว่า
ครับ ก็จากจากข้อมูลขององค์การอนามัยโลก แล้วก็กระทรวงสาธารณสุขนะครับเพิ่นก็วิเคราะห์ข้อมูลมานะครับว่าโดยส่วนใหญ่นะครับการระบาดของ
เจ้า
เอ็มพ็อกซ์ หรือว่าฝีดาษวานรในในช่วงนี้นะครับ ก็จะเป็นการแพร่ระบาดที่อยู่ในกลุ่มเฉพาะนะครับที่มีความเสี่ยง
เจ้า
โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นกลุ่มชายรักชายนะครับ ซึ่งจะ
อืม
กับผู้ที่ เปิ้นฮ้องว่าอย่างเป็นเป็น sex worker นะครับที่จะเป็น
เจ้า
กลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ แล้วก็ โดยปกติแล้วจะมีผื่นขึ้นโรคฝีดาษวานรจะมีผื่นขึ้นบริเวณร่างกายตามตัวอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเห็นได้ชัด
เจ้า
แต่ในรอบนี้เวลามีผื่นขึ้นมักจะขึ้นในบริเวณที่ลับนะครับ อย่างเช่นอวัยวะเพศรอบทวารหนัก
อ๋อ
หรือว่าบริเวณริมฝีปากนะครับ ซึ่งจะเป็น
เจ้า
ส่วนที่มีการสัมผัสบ่อยนะครับ และก็ที่สำคัญก็คือในช่วงต้นปีที่มีการระบาดนะครับ เราพบว่าในส่วนของที่ที่ยุโรปนะครับ ซึ่งจะมีงานเทศกาลของกลุ่มหลากหลายทางเพศนะครับ ที่สเปนนะครับ ก็จะเป็นทำให้เกิดการแพร่ระบาดในยุโรปได้นะครับ
อ
อันนี้ก็เป็นืข้อมูลที่ที่วิเคราะห์มาจาก
ม
ทางองค์การอนามัยโลกนะครับ แล้วก็ส่วนข้อมูลของประเทศไทยนะครับ
เจ้า
ที่พบผู้ติดเชื้อฝีดาษวานรเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของสถานที่เสี่ยงทางทางทางเพศนะครับ
อืม
นี่พบอยู่ ยี่สิบสี่รายนะครับ อย่างเช่น
เจ้า
ซาวน่านะครับ สวนสาธารณะ สนามกีฬา การ มีนัดนัดมีเพศสัมพันธ์กันทางออนไลน์ แล้วก็งานปาร์ตี้ต่างๆนะครับ
โอ
แล้วก็มีสถานบันเทิงหรือว่าเทศกาลต่างๆในผับในบาร์เนี่ยที่มีการสัมผัสอยู่เจ็ดรายด้วยกันนะครับ
้
แล้วก็สัมผัสกับผู้
เจ้า
ผู้ที่เป็นผู้ป่วยยืนยัน อันนี้ก็จะเป็นกลุ่ม ญาตินะครับ คู่รักหรือว่ากลุ่มที่เป็นผู้สัมผัสร่วมบ้านนี่ก็หกราย นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่กระทรวงสาธารณสุขเก็บรวบรวมจากผู้ติดเชื้อของของประเทศไทยทั้งหมดครับ
เจ้า อืม ถ้าดูในสัดส่วนของประเทศไทยเองตอนนี้ มีผู้ติดเชื้อที่ได้รับการยืนยันแล้วก็คือ หนึ่งร้อยสิบเก้า รายเนาะเจ้า
ครับใช่ครับ
หัวหน้าเจ้านอกจากผื่นขึ้นตามตัวตามอะหยังแล้วมีอาการอื่นแหมก็เจ้าสำหรับโรคนี้
ครับอ่าโรคฝีดาษวานรนะครับ อาการของอ่าโรคนะครับ ก็คืออันกลุ่มนี้จะเป็นการติดเชื้อไวรัสนะครับ
เจ้า
เมื่อรับเชื้อเข้าสู่ร่างกายด้วยการสัมผัสนะครับ จริงๆแล้วสามารถติดต่อกันได้ทางเดินหายใจได้ตัวแต่ว่าจะติดยากหน่อยนะครับ สู้เรื่องของการสัมผัสนะครับ โดยเฉพาะการสัมผัสอ่าตุ่มฝีหนองนะครับ จากผู้ป่วยอาจจะติดได้ง่าย
เจ้า
โดยระยะฟักตัวของโรคก็คือเมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วก็จะฟักตัวได้ประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะครับ
อืม
แล้วก็มีบางรายอาจจะพบได้นานถึง ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ
เจ้า
หลังจากที่เชื้อเข้าสู่ระยะฟักตัวแล้วเมื่อเริ่มมีอาการปุ๊บนะครับ เริ่มแรกจะเริ่มมีอาการไข้นะครับ แล้วก็ปวดศีรษะ ไข้จะเป็นไข้สูงนะครับ
เจ้า
มากกว่า สามสิบแปด องศาเซลเซียสขึ้นไปเนาะ
อืม
แล้วก็มีปวดศีรษะปวดหัว แล้วก็ปวดกล้ามเนื้อปวดหลัง ต่อมน้ำเหลืองโตนะครับ หนาวสั่นอ่อนเพลียนะครับ ก็เป็นอาการเหล่านี้ก็จะเป็นใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสาม วันนะครับ หลังจากนั้นจะเริ่มมีผื่นขึ้นนะครับ
เจ้า
โดยปกติแล้วจะผื่นจะขึ้นบริเวณแขนขานะครับ แล้วก็บนหน้าหรือว่าลำตัวนะครับ ตุ่มนี้จะเป็นตุ่มหนองนะครับ สุดท้ายตุ่มหนองก็จะเป็นสะเก็ดแล้วก็หลุดออกมาได้นะครับ เป็นตุ่มหนองแค่เป็นเป็นตุ่มผู้พองนี่แหละครับ ทีนี้ในในการระบาดรอบนี้ของฝีดาษวานรเนี่ย ตุ่มที่พบได้บ่อยนะครับ ก็จะตุ่มเป็นตุ่มที่เจอบริเวณในที่ลับนะครับ เป็นส่วนใหญ่ที่ที่จะเจอกันนะครับ ซึ่งอาการป่วยเนี่ยก็จะมีอยู่ได้ในตัวเฮาในประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์นะครับ โดยปกติแล้วก็จะหายได้เองนะครับ แต่ถ้าเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มเสี่ยงอย่างเช่นละอ่อนหรือว่าผู้สูงอายุนะครับ ที่ภูมิคุ้มกันลดน้อยลงอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าผู้ผู้ป่วยโรคเรื้อรังต่างๆ ก็จะทำอาจจะทำให้เสียชีวิตได้ครับ
อืม ความรุนแรงของโรคนี่เจ้าหัวหน้าเจ้าถ้าอู้ถึงถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับโควิด สิบเก้า อู้ถึงความรุนแรงของโรคมันมันรุนแรงขนาดไหนเจ้า
รุนแรงของโรคนี่การรวมทั้งการติดต่อตัวนะครับ
อืม
น้อยกว่าโควิดเยอะเลยนะครับติดยากกว่าโควิดนะครับ
อ๋อ เจ้า
ถ้าโควิดเนี่ยก็คืออยู่ใกล้กันด้วยกันสัมผัสน้ำมูกน้ำลายนะครับ หรือว่าไอรดกันเนี่ยก็ติดได้แต่ฝีดาษวานรนี่ติดยากกว่าโควิดเยอะเลยนะครับ
อืม
ต้องสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยนักๆนะครับถูกมือถูกสัมผัสแผลแผลฝีหนองของผู้ป่วยเลยอย่างเงี้ยนะครับ
เจ้า อืม
หรือว่าบางทีมีการจูบกันหรือว่ามีการมีเพศสัมพันธ์อย่างเงี้ยครับ
อ่า
ก็จะทำให้สัมผัสอย่างใกล้ชิดก็ถึงจะติดได้เลยครับ
เจ้า บางคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะ เดินผ่านกันหายใจใส่กัน เอ๊ะ ก็ ก็ยังบ่ติดเตือนเนาะเจ้าหัวหน้าเจ้า
อ๋อบาบาครับมีโอกาสได้ครับ
ต้อง
แต่ว่าบ่ได้เยอะกว่าเหมือนโควิดครับ
เจ้า เจ้า ต้องสัมผัสใกล้ชิด แล้วก็อาจจะต้องบอกว่า อาจจะต้องไปสัมผัสสารคัดหลั่งหรืออะไรอย่างของผู้ติดเชื้อ
ใช่ครับผม
ถึงจะย่างเฮาติดได้เนาะเจ้า ถ้าฟังถ้าฟังอาการตีหัวหน้าอู้ตะกี้
ครับ
มันอาจจะมีความใกล้เคียงกับโรคหัดเยอรมันก็เจ้าหัวหน้า เพราะหัดหัดเยอรมันก็คือ
อ่า
มีไข้ในผู้ป่วยบางรายอาจจะมีไข้มีต่อมน้ำเหลืองโตและมีผื่นขึ้นเหมือนกัน อยากจะให้หัวหน้าแยกแยกข้อแตกต่างของสองโรคนี้สักหน่อยหนึ่งเจ้า
ครับ โรคโรคกลุ่มนี้ก็คืออ่าเป็นติดต่อทางเดินหายใจได้เหมือนกันนะครับแล้วก็
เจ้า
อ่าเสร็จแล้วเนี่ยลักษณะการแยกเนี่ยคือมันก็จะดูที่ผื่นอ่าที่ขึ้นนะครับเพราะนั้นก็คืออ่าถ้ามีอาการสงสัยเนี่ยทุกคนต้องเข้าไปในโรงพยาบาลเลยนะครับเพื่อที่ให้คุณหมอดูแล้วก็ตรวจทางห้องปฏิบัติการจะดีกว่าบางทีเราสังเกตอ่าภายนอกมันอาจจะยากนะครับแต่ที่สำคัญคือพวกกลุ่มฮัทฮัทเยอรมันเนี่ยจะติดต่อได้ทางเดินหายใจได้ง่ายกว่าฝีดาษวานรครับ
เจ้า อืม เจ้า อืมเพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้น ผมแนะนำเลยว่าถ้าท่านมีความเสี่ยงอยู่ในกลุ่มเสี่ยงไปสัมผัสมานะครับหรือว่ามีผื่นมีตุ่มหนองขึ้นน่าสงสัยหลังจากมีอาการไข้ปวดศีรษะปวดหัวอย่างเงี้ยนะครับแล้วเป็นอยู่ในกลุ่มเสี่ยงตัวนะครับก็ต้องรีบเข้าไปที่โรงพยาบาลทุกแห่งในจังหวัดเชียงใหม่ได้เลยนะครับทั้งโรงพยาบาลรัฐและก็โรงพยาบาลเอกชนที่ไหนก็ได้ที่ใกล้บ้านท่านหรือว่าท่านมีสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลอยู่ที่นั่นท่านเข้าไปได้เลยนะครับเพื่อหมอวินิจฉัยแล้วก็ตรวจทางห้องปฏิบัติการตอนนี้เชียงใหม่ของเราก็สามารถตรวจหาเชื้อฝีดาษวานรได้แล้วนะครับ
เจ้า เจ้า อืม เจ้า เจ้า อื
ก็
ม
จะทำให้การวินิจฉัยได้เร็วแล้วก็การแพร่กระจายโรคก็จะช้านะครับถ้าเรามัวสังเกตว่าเอ๊ะอันนี้ใช่ป่ะใช่นะครับมันอาจจะช้าไปแล้วทำให้
เออ เจ้า
แพร่กระจายไปสู่พี่น้องประชาชนที่อยู่รอบใกล้ๆเราได้ครับ
อืม อันตรายเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นโรคที่สามารถติดต่อได้อีเนาะเจ้าหัวหน้า เอาง่ายๆคือถ้ามีอาการผิดปกติอะหยังเกิดขึ้นในร่างกายเนี่ย
ครับใช่
ต้องเข้าใจไปหาหมอเลยเนาะ
ครับใช่ครับ
บ่ว่าจะเป็นโรคอะหยังก็ตามนะเจ้า อย่างโรคฝีดาษวานรหรือว่าฝีดาษลิงเนี่ย ตอนนี้มันมีวัคซีนหรือว่ามียาอะหยังที่สามารถป้องกันหรือว่ารักษาได้ก็เจ้าหัวหน้าเจ้า
ครับจริงๆแล้วมีมีวัคซีนอยู่นะครับแต่ว่าวัคซีนก็ยังมีราคาค่อนข้างสูง
อืม เจ้า
นะครับตอนนี้ก็คือยังอยู่ระหว่างการที่ ทางส่วนกลางนะครับคณะกรรมการวัคซีนก็กำลังพิจารณาอยู่นะครับว่าจะกระจายวัคซีนนี้สู่ประชาชนอย่างใดที่จะ
เจ้า
ราคาถูกมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าก็ยังมีข่าวดีนิดหน่อยนะครับก็คือว่าในส่วนของคนที่อายุที่เกิดก่อนปี
อืม เจ้า
สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับรุ่นรุ่นหมู่ผมเนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่าเคยได้รับการฉีดปลูกฝีนะครับปลูกฝีป้องกันฝีดาษนะครับในสมัยนั้นก็ยังสามารถมีภูมิคุ้มกันที่จะป้องกันฝีดาษวานรได้ประมาณร้อยละเก้าสิบห้านะครับอันนี้เป็นเอกสารยืนยันจากกรมควบคุมโรคออกมานะครับว่าใครที่เคยฉีดอัน
เจ้า อื ม เจ้า
แผลไอ้ปูฝีนะครับฝีดาษวานรเนี่ยก็ยังป้องกันได้อยู่นะครับทีนี้บอกว่าพอจะขึ้นภาพได้ก่อนครับผมมี
เจ้า
ตัวอย่างของแผลฝีดาษนะครับที่ปลูกฝีไว้นะครับก็จะให้พี่น้องประชาชนได้เห็นว่าถ้าท่านมีแผลลักษณะอย่างเงี้ยนี่คือ
เจ้า
แผล ปลูกฝีจากฝีดาษเนี่ยครับ
อ่า น่า น่าจะเป็นภาพที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้เจ้าหัวหน้าเจ้าเป็นแผลตีตีบริเวณหัวไหล่เนาะเจ้า
ใช่ครับผมถ้าถ้าแผลที่อยู่ตรงบนนั่นนะครับมันจะมีลักษณะนูนออกมาอันนั้นเป็นการอันฉีดวัคซีนป้องกันวัณโรคนะครับหรือที่เราฮ้องว่า
อ่า เจ้า อ
บีซีจี
ื ม
ที่จะฉีดในละอ่อนแรกเกิดนะครับที่ด้านล่างนะครับมันจะเป็นแผลเป็นที่ลักษณะ
เจ้า
เป็นจ้ำ หว่ำลงไปนะครับบอกว่าใช้คำว่าอย่างดีนะครับมันมันจะเป็นรอยลึกลงไป
เจ้า มันบุ๋มลงไปหน่อยหนึ่งนี่เนาะเจ้า
อ่าใช่ครับอันนั้นนะครับคือแผลปลูกฝีของฝีดาษครับ
อ่า อ๋อ
ถ้าใครมีใครที่เกิดก่อนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ก็จะยังมีภูมิในการที่จะป้องกันฝีดาษวานรได้แต่วิธีที่ดีที่สุดก็คือบดีทนงตัวเองนะครับว่าเอ๊ะมีแผลปูฝีแล้วก็ไปสัมผัสจริงๆแล้วคือหลีกเลี่ยงแล้วก็ป้องกันไว้จะดีกว่าครับผม
อ่า เจ้า เจ้า บ่ใจว่าหันตัวเก่ามีแผลอ่ะปูฝีตรงหัวไหล่แล้วอ่ะไปไหนก็ได้สบายใจละทีนี้บ่ได้เหมือนกันเนาะเจ้า
ใช่ ใช่ครับเพราะนั้นก็ต้องระวัง
ก็ก็ยังสามารถที่จะติดมีโอกาสติดได้เหมือนกันเนาะเจ้าหัวหน้าเจ้า
ใช่ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นคือเขาสังเกตที่หัวไหล่เขาว่าเขามีหอยสองหอยนี่ก่อ เนาะแล้วถ้าคนที่
หอยเดียวครับหอยเดียวคืออันนั้นมาเปรียบเทียบให้ดูครับผม
อ่าแล้วตีคนติบ่มีเลยแล้วเจ้า แล้วถ้าคนติบ่มีเลยแล้วเจ้าหัวหน้า
มามีเลยก็ต้องรอเดี๋ยวมีถ้าวัคซีนออกมาครับก็จะสามารถเข้าไปขอรับการฉีดได้เลยครับ
อืม ถ้าเกิดว่าจะรอจะรอวัคซีน อาจจะต้องรอมือน้อยรอขั้นตอนกระบวนการอะไรอย่างต่างๆ เอาเป็นว่าอยากจะให้หัวหน้าอู้ถึงวิธีป้องกันตนเองอีดีกว่าเจ้า ถ้ารอวัคซีนนี่อาจจะมือน้อย
ครับ
แต่ว่าเฮาเนี่ยสามารถป้องกันจากโรคนี้ได้จะได้พองเจ้าตอนนี้
ครับวิธีป้องกันก็คือว่าถ้าท่านเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับท่านก็
เจ้า
หรือว่าเดินทางไป ในส่วนของประเทศที่มีการระบาดนะครับโดยเฉพาะแถบยุโรปกับอเมริกานะครับท่านกลับมาแล้วท่านต้องเฝ้าระวังอาการของตัวเองหรือว่าท่านไปในพื้นที่ที่เสี่ยงที่มีการสัมผัสกันนะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยนะครับถ้ามีกิจกรรม ทางเพศนะครับโดยที่มีการสัมผัสแล้วก็คู่นอนของท่านมีอาการที่สงสัยนะครับท่านต้องสังเกตอาการตัวเองถึงประมาณยี่สิบเอ็ดวันนะครับเพื่อที่จะดูว่าถ้ามีอาการตามที่อู้ไปนะครับต้องรีบเข้าไปสู่ ระบบการรักษาของโรงพยาบาลทันทีนะครับแล้วก็แจ้งคุณหมอไปว่ามีความเสี่ยงอย่างใดนะครับแต่ว่าในส่วนของคนปกติเนี่ยนะครับเราก็ป้องกันเช่นเดียวกับโควิดเหมือนเดิมเลยครับก็คือเว้นืระยะห่างบ่ใกล้ชิดคนอื่นสวมยังสวมหน้ากากอนามัยอยู่หมั่นล้างมือบ่อยๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือควรจะเพิ่มในเรื่องของการแยกของใช้
เจ้า อ ม
และก็บริเวณที่อยู่จากผู้ที่ป่วยหรือว่าเพื่อนที่สงสัยว่าจะมีอาการนี้นะครับ
เจ้า
แล้วก็ที่สำคัญคืองดการมีเพศสัมพันธ์
เจ้า
ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จะแนบชิดกันนะครับ ซึ่งจะเป็นความเสี่ยงนะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบการพบแพทย์ให้ไวที่สุดนะครับ
เจ้า
แล้วก็ขอฝากแหมน้อยนึงนะครับ ในกรณีของโรคฝีดาษวานรเนี่ยนะครับ หรือว่าโรคอื่นๆก็ตามที่จะเป็นโรคอุบัติใหม่เนี่ยในระยะหลังเนี่ยมักจะเป็นโรคที่ติดต่อจากสัตว์สู่คนนะครับ เพราะฉะนั้นแหล่งรังโรคที่อยู่ในแอฟริกา
อืม
ซึ่งเป็นโรคประจำถิ่นของแอฟริกา คือฝีดาษวานรเนี่ยนะครับ
เจ้า
แล้วก็จะติดมาจากในกลุ่มสัตว์ตระกูลลิง แล้วก็สัตว์กัดแทะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อความมั่นใจนะครับ ในบ้านเฮาอาจจะยังไม่มีแหล่งรังโรคเตื้อแต่ก็บดีไปเสี่ยงนะครับ ด้วยการกิน
เจ้า
กลุ่มสัตว์ที่เป็นสัตว์ป่าที่เราบ่ทราบประวัติของของสัตว์ตรงนี้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นกินชอบกินของแปลกๆของป่าอย่างเงี้ยนะครับท่านต้อง
บ่ได้เลยเนาะเจ้า
เลยครับต้องระวังเพราะว่า
เนาะ
ติดจากบติดฝีดาษวานรอาจจะเป็นโรคอื่นที่อาจจะเป็นโรคอุบัติใหม่
อ่า
ขึ้นมาก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น
เจ้า
เวลาเจอสัตว์อย่างเหล่านี้นะครับก็บดีใกล้หรือว่าบดีเอามาเลี้ยงครับ มันก็จะทำให้เกิดการเชื้อของที่เชื้อโรคที่เราบ่ฮู้อยู่ในสัตว์เหล่านี้กลายพันธุ์มาอยู่ในตัวเราได้ แล้วก็จะเกิดเป็นโรคอุบัติใหม่ได้เช่นเดียวกันครับ
เจ้า อ่ะ มาเดี๋ยวนี้ก็มีหลายโรคแล้วเจ้าหัวหน้ามีตึงคนสู่คน มีตึงสัตว์สู่คน นักขนาดเลยนะเจ้า
ครับ
นอกจาก นอกจากกลุ่มเสี่ยงที่หัวหน้าเตือนแล้วหันบอกว่าเฮา เฮาจะมีการไปหารือกับสถานบันเทิงตีกลุ่มเสี่ยงเราเนี่ยมักจะไปแอวตัวก็เจ้าว่าอาจจะต้องเพิ่มมาตรการในการคัดกรองอะไรอย่างต่างๆ ตอนนี้เฮามีการหารือกันไปหรือยังเจ้าหัวหน้า
ครับก็ดังดังที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นนะครับ ว่าจังหวัดเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่มีเป็นมีความเสี่ยงนะครับเพราะว่าโรคอย่างต่างๆเนี่ยทางทีมของสาธารณสุขของเรานะครับ
เจ้า
ต้องเตรียมและก็ยกระดับนะครับ ในเรื่องของมาตรการการป้องกันโรคการเฝ้าระวังโรคนะครับ เริ่มแรกก็คือที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่นะครับ
เจ้า
ทางด่านตรวจโรคนะครับ ด่านควบคุมโรคติดต่อของสำนักงานควบคุมป้องกันโรคที่หนึ่งเชียงใหม่นะครับ ก็ได้มีการเฝ้าระวังนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากประเทศที่เป็นประเทศที่มีการระบาดเกิดขึ้นนะครับ หรือว่าท่านใดที่มีอาการสงสัยเนี่ยก็จะมีการกักตัวแล้วก็มีการสอบสวนแล้วก็ตรวจอย่างเงี้ยนะครับ
เจ้า
อันนี้ก็ได้ทำ
อืม
มาโดยตลอดนะครับ ส่วนในส่วนของโรงพยาบาล แล้วก็โรงพยาบาลทุกแห่งในจังหวัดของเรา รวมทั้งคลินิกโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่เป็นขององค์กรเอกชนต่างๆนะครับ ที่มีอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ รวมทั้งร้านขายยาและคลินิกตัวนะครับ เราก็ได้ขอความร่วมมือในการเฝ้าระวังกรณีที่พบผู้ที่มีอาการสงสัยมีผื่นผิดปกติขอให้รีบแจ้งมาที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่โดยด่วน
เจ้า
แล้วก็มีการเก็บตัวอย่างนะครับ ซึ่งจะเป็นฝีน้องจากตัวผู้ป่วยเนี่ยนะครับครับมาส่งตรวจเพื่อหาว่ามีเชื้อ ฝีดาษวานรก่อนนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เรา
อืม
เตรียมเตรียมไว้อยู่แล้วดำเนินการมาโดยตลอดตั้งแต่มีการระบาดขึ้นมานะครับ
เจ้า
ส่วน มาตรการที่จะดำเนินการเพิ่มก็คือในส่วนของสถานบันเทิงผับบาร์นะครับ โดยเฉพาะ
เจ้า
บาร์เกย์หรือว่าผับของชายรักชายอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
เราก็จะมีการขอความร่วมมือให้เปิ้ลดำเนินการเฝ้าระวังในกลุ่มของผู้ใช้บริการนะครับ แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับ ความเสี่ยงนะครับ แล้วก็การป้องกันตัวเองในกลุ่มเสี่ยงนะครับ แล้วก็เพิ่มการคัดกรอง เช่น การตรวจวัดอุณหภูมิ การตรวจรอยโรคนะครับ โดยเฉพาะบริเวณผิวหนังหรือว่าลำตัวอย่างเงี้ยนะครับแต่อย่างที่บอกก็คือว่าในการระบาดในช่วงนี้มันเป็น
เจ้า
ผื่นที่ตุ่มที่ขึ้นน่ะมักจะขึ้นในที่ลับเพราะนั้นอาจจะสังเกตยากหน่อยหนึ่งนะครับเราก็จะได้ให้คำแนะนำไปนะครับ
อ่า เจ้า
และก็ที่สำคัญคือในขณะนี้ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เราได้อบรมนะครับเจ้าหน้าที่ ในส่วนของโรงพยาบาลที่เป็นด่านหน้านะครับ รวมทั้งคลินิกเอกชนต่างๆที่เป็นคลินิกทางเพศสัมพันธ์ เพื่อที่จะให้รู้ว่าเราจะตรวจสอบโรคนี้อย่างไรแยกจากโรคอื่นอย่างใดพ้อง แล้วก็มีการเก็บสิ่งส่งตรวจอย่างใดนี่เป็นความมั่นคงทางสุขภาพที่ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับโรงพยาบาลทุกแห่งและก็ด่านควบคุมโรคติดต่อ
เจ้า
จังหวัดเชียงใหม่นะครับที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่เนี่ยในการเฝ้าระวังโรคฝีดาษวานรครับ
เจ้าก็ต้องบอกว่าเฮาเฮาทำงานร่วมกับทุกภาคส่วนเลยที่เกี่ยวข้องตั้งแต่ลงเครื่องมาจนไปถึงภัยที่มีอาการก็มีหน่วยแพทย์รองรับไว้อยู่แล้วอีเนาะเจ้า
ใช่ครับผม
ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่ามีการแพร่ระบาดเชื่อว่าเฮาจะสามารถรับมือได้เนาะเจ้าหัวหน้าเจ้า
ครับ ครับผมใช่ครับ
เจ้าใต้สุดนี้หัวหน้ามีอย่างจะฝากถึงคุณผู้ชมตั้งบ้านเกี่ยวกับการป้องกันตัวเก่าแล้วก็เกี่ยวกับโรคฝีดาษวานรนี่ก็เจ้าเจอได้เลยเจ้า
ครับก็ขอฝากพี่น้องประชาชนนะครับในระยะนี้ถึงแม้ว่า สถิติยอดของผู้ติดเชื้อนะครับฝีดาษวานรจะเพิ่มขึ้นในประเทศไทยนะครับแต่ก็ยังขอยืนยันว่าในจังหวัดเชียงใหม่นะครับยังบ่พบผู้ป่วยหรือว่าผู้สงสัยนะครับเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องประชาชน บดีตื่นตระหนกจนเกินไปนะครับถ้ามีผู้ที่พบผู้ที่มีความสงสัยหรือว่า มีความเสี่ยงน่าจะเป็นฝีดาษวานรก็แนะนำให้เปิ้ลเข้าสู่ระบบการรักษาของโรงพยาบาลทุกแห่งของจังหวัดเชียงใหม่เพื่อที่จะตรวจวินิจฉัยได้ทันนะครับเพราะฉะนั้นตัวท่านบดีรังเกียจเปิ้ลนะครับโรคนี้เป็นและก็หายได้และก็มามีความรุนแรงมากหรือว่าติดง่ายเหมือนโควิด สิบเก้า นะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องบดีตระหนกนะครับแล้วก็แนะนำเปิ้ลเข้าสู่ระบบการรักษาถ้าตัวท่านเองบ่ได้ไปคลุกคลีบ่ได้ไปสัมผัส แผลฝีหนองของเปิ้ลเฮาก็บ่สามารถที่จะติดได้ง่ายนะครับแล้วก็ถ้าใครที่มีความกังวลก็รอข่าวดีสักพักหนึ่งนะครับถ้าในส่วนของกระทรวงมีการ มีวัคซีนออกมานะครับ ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดก็จะแจ้งประชาสัมพันธ์ให้โดยเร็วนะครับ แล้วก็ติดสามารถติดตามข่าวสารนะครับ สถานการณ์โรคติดต่อต่างๆ บ บ เฉพาะฝีดาษวานรนะครับโรคอื่นๆก็ได้ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ได้ที่หน้าเว็บไซต์ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ เราจะมีสถานการณ์โรคต่างๆ อัปเดตให้พี่น้องประชาชนได้เฝ้าระวังและก็ติดตามไปพร้อมกันเพื่อที่จะตระหนักและก็ ป้องกันตัวเองจากโรคติดต่อเหล่านี้ครับ
เจ้าอย่างที่หัวหน้าบอกว่าอยากให้เขาตระหนักแต่บดีตระหนกนะเจ้าป้องกันตัวเก่าให้ห่างไกลโลกดีที่สุดนะเจ้าวันนี้ยินดีนักๆเจ้าตนาของดรทรงทรงยศคำชัยหัวหน้ากลุ่มงานโรคติดต่อสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้มาฮือข้อมูลและก็อู้จ๋าถึงวิธีป้องกันตัวกับเฮาในวันนี้ขอบพระคุณเจ้า
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมเจ้าช่วงนี้ย่างกันกำเดียวเดียวติดตามช่วงสุดท้ายของรายการเจ้านี้ตี้ภาคเหนือเจ้า
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ภาคเหนือ